สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มตะลุมบอลผมจุ่นเพนกวินนะครับกลับมาพบเจอกันเช่นเดิมครับช่วงนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์คู่ฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับขอเลือกไปที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเกมที่นิวคาสเซิลครับจะเปิดเซนต์เจมส์พาร์ครับการมาเยือนของทางเลสเตอร์ซิตี้นะครับนิวคาสเซิลเจ้าถิ่นนะครับของทางเอ็ดดี้ฮาวนะครับหลักๆก็ต้องรอประเมินสภาพความฟิตของคิแลนทิปเปียกับโชลินตันที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนมาจากเกมนัดล่าสุดนะครับในรายของโจวิล็อกที่เจ็บมาจากเกมนัดล่าสุดเนี่ยดูแล้วก็ยังไม่น่าพร้อมสำหรับเกมวันนี้นะครับรวมไปถึงตัวอื่นที่เจ็บมาก่อนหน้านี้อย่างพวกเจคอบเมอร์ฟี่อย่างชอนลองสตาฟนะครับส่วนที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับประตูเป็นนิกโป๊ปนะครับแบ็คขวาคิแลนทิปเปียซ้ายแดนเบิร์นคู่เซนเตอร์ฟาเบนแชร์กับทางด้านของสเวนบอตมันนะครับตรงกลางมีบรูโน่กิมาไลส์นะครับโชลินตันก็อาจจะลงสนามไหวนะครับอีกคนนึงก็อาจจะเป็นในรายของเอเลียตแอนเดอร์สันได้โอกาสนะครับส่วนด้านบนนะครับทางขวามิเกลเมลอนนะครับซ้ายก็จะเป็นทางด้านของอเล็กซานเดอร์อิซักหน้าเป้าก็จะเป็นทางคาลัมวิลสันนะครับข่าวฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ของดีนสมิธนะครับข่าวดีก็จะได้เคลิชิอิเฮนาโชนะครับกลับมาเป็นตัวเลือกในเกมวันนี้ได้นะครับแต่ว่าในรายของคีนันดูสบรีฮอลนะครับหรืออย่างทางชักลาซุนชูเองก็ยังไม่น่าที่จะพร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกในเกมวันนี้นะครับโดยที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับประตูก็จะเป็นทางด้านของแดเนียลเอเวอร์เซนนะครับแล้วก็แบ็คขวาครับเป็นทางริคาโดเปเรล่าซ้ายก็จะเป็นทางทิโมธีคาสตานะครับคู่เซนเตอร์ครับก็จะเป็นทางด้านของวอลฟาสนะครับจับคู่กับจอห์นนี่อีแวนส์นะครับตรงกลางมีอย่างในรายของบูบาการีซูมาเล่นะครับวิลเฟรดเอ็นดีดีด้านบนทางขวาเจมส์แมดิสันเพลย์เมเกอร์เป็นทางด้านยูริเตลมันส์นะครับซ้ายเป็นฮาวิบาสหน้าเป้าเลือกระหว่างเจมี่วาร์ดี้กับเคลิชิอิเฮนาโชนะครับทางด้านนิวคาสเซิลต้องการหนึ่งแต้มนะครับเพื่อการันตีนะครับในการไปเล่นยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้พวกเขาดูแล้ววันนี้มายังไงต้องการสามแต้มแล้วครับเพราะว่าพวกเขาเองอยู่รองบ๊วยณปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ตามหลังอันดับสิบเจ็ดอย่างเอเวอร์ตันอยู่สามคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเพราะยังไงเนี่ยดูแล้วยังไงต้องการสามแต้มในการบุกมาเยือนนะครับเพราะไม่นั้นเก็บได้แค่หนึ่งแต้มเนี่ยนัดสุดท้ายก็อาจจะไล่ตามเอเวอร์ตันไม่ทันนะครับก็ดูแล้วนะครับเชื่อว่าจะเป็นเกมที่เปิดแล้วครับนิวคาสเซิลคงไม่ได้มาแค่หวังเสมอเท่านั้นนะครับยังไงเล่นในบ้านต้องการสามแต้มอยู่แล้วเลสเตอร์เองก็คงจะมาเปิดเกมบุกเข้าใส่ซึ่งทางเลสเตอร์อย่างที่ทราบกันเกมรับพวกเขาดูจะมีปัญหามากๆนะครับดูแล้วยังไงเนี่ยก็มีโอกาสเสียประตูสูงแล้วก็ดูแล้วเนี่ยยังไงนิวคาสเซิลเหนือกว่าครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยน่าจะยิงกันเยอะเลยครับผมเชื่อว่าด้วยการที่ทางด้านของเลสเตอร์เองก็ไม่ยอมแพ้คงจะมาบุกเข้าใส่เนี่ยเท่ากับว่าหลังบ้านก็จะยิ่งเปิดมากขึ้นนะครับซึ่งนั่นก็จะทำให้ทางด้านของทั้งฝั่งของนิวคาสเซิลเองก็น่าจะยิงประตูได้เลสเตอร์ที่ก็ต้องพยายามแลกด้วยเนี่ยก็อาจจะยิงได้ซึ่งเท่ากับว่าอาจจะทำให้คู่นี้เนี่ยยิงกันระดับ สามสี่ ประตูรวมกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้กับกลุ่มตะลุมบอลครับ